ลงไป
ต้องโยนมันได้ไหมนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แฟนหนูเมย์นะคะเอาไว้ให้หนูคุยก่อนพี่ หนูเป็นแฟนหนูเมย์นะคะวันนี้หนูเมย์พาเที่ยว
ไม่ เมย์เปลี่ยนสเปคกันแล้วรุ่นแม่
ตายแล้วแกนี่ กินยา
ฮะ
ลูกประสาทใช่ไหม
เห็นตัวเองในจอ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่เห็น คือทำทุกอย่างแบบไม่ต้องกลัวมันหลุด ไม่เห็นเลย
บันทึกการเดินทางของพี่หมีในคลิปนี้จะเป็นทริปดำน้ำดูปะการังในอ่าวแสมสาร เป็นทริปแบบส่วนตัวของซีแซนซันแสมสารบ้านแม่บังอร ด้วยสปีดโบ๊ทเหมาลำไม่มีจอยกรุ๊ป พร้อมอุปกรณ์น้ำดื่มแล้วก็ถ่ายรูปให้เราฟรี เดี๋ยวเราจะแปะเฟซไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะ ได้เวลาลงเรือเพื่อจะนั่งไปที่เกาะที่เราจะไปดำน้ำแล้วอ้อถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นหรือไม่เคยใช้สน็อกเกิลไม่ต้องห่วงนะ เขามีเสื้อชูชีพให้ใส่ เขามีคนดูแลเราตลอดเวลาที่เราอยู่บนเรือและในน้ำเลย และก็ต้องอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่บนเกาะด้วย ก่อนอื่นเขาก็จะแวะถ่ายรูปให้เราตามจุดเด่นๆ อยากได้แบบไหนบอกเขาได้เลย ต่อมาเขาจะฝึกให้เราลอยตัวและใช้สน็อกเกิล ฝึกหายใจให้เป็นก่อน ที่น้ำตื้นๆ แต่ก็มีปลาให้เราดูเพลินๆด้วยนะ ในระหว่างที่ฝึกเขาก็จะถ่ายรูปให้เราตลอด ประทับใจเรื่องรูปมากๆ ถ่ายออกมารูปใช้ได้เลย รับรองว่าต้องได้รูปที่ถูกใจไปลงใน ไอ จี อวดเพื่อนๆอย่างแน่นอน เพราะช่างภาพที่นี่เขาเก็บทุกช็อตจริงๆ ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมา มันทำให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูอย่างมากเลยนะ ในคลิปจะเห็นได้ว่าน้ำใสมากๆ มองจากเรือลงไป เห็นปะการังได้อย่างชัดเจน ธรรมชาติธรรมชาติแบบเนี้ยสวยงามที่สุดแล้ว นี่เขาก็ให้มาถ่ายรูปกับเจ้าปลาการ์ตูนตัวเล็กๆน่ารักมากเลย แล้วก็ยังมีปลาอื่นๆอีกนะ แต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร จะเห็นว่าพี่หมีเองก็ว่ายน้ำไม่แข็ง แต่พอทรงตัวได้อยู่ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะจม เพราะมีคนคอยดูแลเราตลอดจริงๆเห็นไหมที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงนั้นคือพี่หมีเอง เขาก็จะให้เราดำดูไปเรื่อยๆจนหมดเวลาก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ซิ่งไปเลยลูกพี่ แปะเฟซให้แล้วนะ ตามเพจนี้เลย อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่หมีทำช่องต่อไป